สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้มาพบกับคุณครูเอนะลูกในวิชาพระพุทธศาสนานะลูก วันนี้เราจะขึ้นหน่วยการเรียนรู้ที่สองนะลูก พุทธสาวก ชาดก และพุทธศาสนิกชนตัวอย่างนะลูก ก่อนอื่นนักเรียนหยิบหนังสือสองเล่มนี้ขึ้นมาก่อนนะลูกนะคะ ที่หน้าจอนะลูก เล่มสีแดงกับเล่มสีเหลืองนะลูกนะคะ แล้วเล่มสีแดงที่คุณครูวงนะลูกนะคะ นักเรียนเปิดไปที่หน้าสิบแปดก่อนเลยนะลูกนะคะก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาการเรียนนะลูก นักเรียนมาดูผังการเรียนรู้ในหน่วยการเรียนรู้ที่สองกันก่อนนะลูก ผังการเรียนรู้ในหน่วยการเรียนรู้ที่สองนะลูกนะคะ จะมีด้วยกันสามเรื่องนะลูก หนึ่ง พุทธสาวก สอง ชาดก สาม พุทธศาสนิกชนตัวอย่างนะลูกนะคะ วันนี้คุณครูจะสอนแค่หนึ่งเรื่องนะลูกก็คือ พุทธสาวกนะลูกนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหานะลูก นักเรียนมาดูตัวชี้วัดในหน่วยการเรียนรู้ที่สองก่อนนะลูก ตัวชี้วัดในหน่วยการเรียนรู้ที่สองนะลูก ชื่นชมและบอกแบบอย่างการดำเนินชีวิต และข้อคิดจากประวัติสาวกชาดก เรื่องเล่าและศาสนิกชนตัวอย่างตามที่กำหนดนะลูก นี่คือตัวชี้วัดในหน่วยการเรียนรู้ที่สองนะลูกก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาการเรียนนะลูก คุณครูมีภาพปริศนาถ่ายภาพมาให้นักเรียนได้ทายนะลูกนะคะ เรามาดูกันต่อเลยนะลูก ปริศนาทายภาพนะลูก นักเรียนลองดูนะลูกว่า ภาพที่คุณครูให้มาสามภาพนะลูกนะ เกี่ยวกับประวัติศาสดาของศาสนาต่างๆนะลูก ที่นักเรียนเรียนไปในหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งนะลูกนะคะ นักเรียนยังจำได้ไหมลูกนะคะในหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งที่คุณครูสอนไปนะลูกเกี่ยวกับศาสนา สามศาสนาก็คือพระพุทธศาสนา ศาสนาอิสลาม แล้วก็ศาสนาคริสต์นะลูกนะคะ นักเรียนยังจำได้ไหมลูกนะคะ นั้นเรามาดูภาพปริศนาคำทายเลยนะลูกนะคะ มาดูภาพที่หนึ่งกันนะลูกนะ ลองทายซิลูกว่าภาพนี้คือศาสดาของศาสนาใดนะลูกใต้หมายเลขนะลูกนะคะ นักเรียนลองทายดูนะลูก คุณครูจะเริ่มหมายเลขสี่ก่อนนะลูก ดูออกยังคะ ยังใช่ไหมลูก คุณครูไปหมายเลขเก้า ดูออกยังคะ ยังใช่ไหมลูก คุณครูหมายเลขเจ็ดนะลูก ออกยังคะ ยังใช่ไหม คุณครูขออีกหมายเลขหนึ่งนะลูก หมายเลขห้า ดูออกยังลูก ดูออกแล้วใช่ไหมลูก คุณครูเฉลยนะลูกนะคะภาพนี้นะลูกให้หนูบอกชื่อศาสดาก่อนนะลูก ภาพนี้นะลูกนะคะ ศาสดาชื่อว่าอะไรลูกนะคะ ภาพนี้คือใครลูก ก็คือ นบีมุฮัมมัดใช่ไหมลูกนบีมุฮัมมัดนี้นะลูกเป็นศาสดาของศาสนาอะไรลูกนะคะคุณครูสอนไปแล้วลูกนบีมุฮัมมัดเป็นศาสดาของศาสนาอิสลามลูกเก่งมากเลยลูกเรามาดูภาพที่สองกันต่อเลยนะลูก ภาพที่สองก็เหมือนเดิมนะลูกนะทายสิภาพนี้คือศาสดาของศาสนาใดลูกนักเรียนแต่ต้องบอกชื่อศาสดาก่อนนะลูกนะคะอ่าคุณครูเปิดแถวบนก่อนนะลูกหมายเลขสองนะคะพอรู้ยังลูกอ่าเปิดหมายเลขสิบเอ็ดนะลูก บางคนบอกรู้แล้วค่ะ อ่าไปอีกหมายเลขหนึ่งหมายเลขเจ็ดพอรู้ยังลูก ถ้าหมายเลขห้านี้หนูรู้เลยลูกนะคะนั้นคุณครูเฉลยเลยนะลูกนะคะ นักเรียนบอกคุณครูก่อนลูกนะคะ ภาพนี้นะลูกนะบอกชื่อศาสดาก่อนนะลูกนะคะคือใครลูกคือใครคะ คือพระพุทธเจ้าใช่ไหมลูกนะพระพุทธเจ้านี้เป็นศาสดาของศาสนาใดลูก ศาสนาอะไรลูกนะคะพระพุทธเจ้าเป็นศาสดาของพระพุทธศาสนาเก่งมากเลยลูกมาดูภาพที่สามกันต่อเลยนะลูก ภาพที่สามทายสินะคะใต้หมายเลขนะลูกคือศาสดาของศาสนาใดนะลูกบอกชื่อศาสดาก่อนนะลูกคุณครูขอหมายเลขสาม ยังไม่ดูยังไม่ออกใช่ไหมลูก หมายเลขแปดบางคนบอกยังไม่รู้ค่ะ อ่ะหมายเลขห้า บางคนบอกรู้แล้วนั้นคุณครูเฉลยลูกนะคะบอกคุณครูก่อนลูกศาสดาชื่อว่าอะไรลูก ใครคะ ภาพนี้คือใครลูก ภาพนี้ก็คือพระเยซูใช่ไหมลูก พระเยซูนี้เป็นศาสดาของศาสนาใดลูก นะคะเป็นศาสดาของศาสนาคริสต์ลูกนะคะเป็นยังไงบ้างลูกยากไหม นะคะไม่ยากเลยใช่ไหมลูกเพราะหนูเคยเรียนมาแล้วนะลูกในหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งนะลูกนะคะเรามาเข้าสู่เนื้อหาการเรียนเลยนะลูกเกี่ยวกับพุทธสาวกนะลูก พุทธสาวกนะลูกนะคะก่อนอื่นนักเรียนจะต้องมารู้ความหมายของคำว่าพุทธสาวกก่อนนะลูก พุทธสาวกก็คือผู้ที่ปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้านะลูกและเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ชาวพุทธชาวพุทธก็คือบุคคลที่นับถือพระพุทธศาสนานะลูกนะคะเพื่อนำไปปฏิบัติตามโดยมี พุทธสาวก พุทธสาวกก็คือผู้ชายนะลูก และพุทธสาวิกาก็คือผู้หญิงนะลูก ในชั้นนี้ชั้นป .หนึ่ง นะลูก นักเรียนจะได้เรียนเกี่ยวกับประวัติของสามเณรบัณฑิตนะลูกนะคะ เรามาดูนะลูกนะคะ ประวัติของสามเณรบัณฑิตนะลูก เดี๋ยวคุณครูจะเล่าประวัติของสามเณรบัณฑิตให้นักเรียนฟังนะลูก สามเณรบัณฑิตนะลูก คุณครูจะเล่าประวัติสามเณรบัณฑิตให้ฟังนะลูกนะคะ สามเณรบัณฑิตเนี้ยชื่อเดิมว่าบัณฑิตนะลูก แปลว่าผู้มีปัญญา เป็นบุตรของโยมอุปถากพระสารีบุตรนะลูก โยมอุปถากก็แปลว่านะคะ ผู้ที่เลื่อมใสนะลูกในพระพุทธศาสนานะลูกนะคะ ในขณะที่มารดาตั้งครรภ์นะลูกคือท้องนะลูกนะคะ ได้เกิดอาการแพ้ท้อง โดยอยากทำบุญ จึงถวายอาหารแด่พระสงฆ์จำนวนห้าร้อยรูปนะลูก ในวันที่ท่านเกิด ทาสที่รับใช้อยู่ในบ้าน กลายเป็นทาสที่มีความฉลาดนะลูกนะคะ แต่ก่อนนะลูก ก่อนที่บัณฑิตจะเกิดนะลูกนะคะ ทาสที่รับใช้อยู่ในบ้านนะลูกนะ ไม่ค่อยฉลาดนะลูกนะคะ พูดอะไรจะต้องพูดหลายๆครั้งนะลูก ถึงจะเข้าใจนะลูก พอนะคะ บัณฑิตเกิดนะลูก ทาสที่รับใช้อยู่ในบ้านก็กลายเป็นทาสที่มีความฉลาดขึ้นมาเลยนะลูก เข้าใจสิ่งต่างๆได้ง่ายนะคะ เมื่อเด็กชายบัณฑิตนะลูก อายุได้เจ็ดขวบ ภาพนี้ลูกนะ ดูภาพนี้ลูกนะ ภาพนี้ก็คือบัณฑิตนะลูกนะ พอบัณฑิตเนี้ยอายุได้เจ็ดขวบนะลูก จึงขอบิดามารดาบรรพชาก็คือบวชนะลูก เป็นสามเณรนะลูกนะ โดยมีพระสารีบุตรเป็นพระอุปัชฌาย์ให้ พระอุปัชฌาย์ก็คือพระเถระนะลูก ที่บวชให้นะลูก บัณฑิตนะลูก ต่อมา วันหนึ่ง สามเณรก็ได้ออกไปบิณฑบาตกับพระสารีบุตรนะลูก ภาพนี้นะลูกนะ ภาพนี้คือสามเณรบัณฑิตนะลูก ภาพนี้ก็คือพระสารีบุตรนะลูกนะคะ ได้ออกไปบิณฑบาตพร้อมกับพระสารีบุตรในหมู่บ้าน ระหว่างทางนะลูกนะคะ สามเณรบัณฑิตก็เห็นคนกำลังไขน้ำจากลำคลองเข้ามาในนานะลูก ภาพนี้นะลูกที่คุณครูวงนะลูก และเห็นช่างทำธนูนะลูก กำลังดัดลูกธนู ภาพนี้นะลูกที่คุณครูวงนะลูก และก็เห็นช่างไม้นะลูก กำลังถากไม้ให้โค้งเพื่อทำเกวียน จึงเกิดความสงสัย หันไปถามพระสารีบุตรว่า คนเหล่านั้นน่ะเขากำลังทำอะไร พระสารีบุตรจึงได้อธิบายให้สามเณรบัณฑิตฟังว่า นะเมื่อสามเณรบัณฑิตได้ฟังคำตอบจากพระสารีบุตรแล้วนะลูกนะสามเณรบัณฑิตก็คิดว่านะลูกน้ำไม่มีชีวิตจิตใจ แต่คนก็สามารถบังคับให้น้ำเนี้ยไหลเข้าไปในนาได้ มนุษย์มีจิตใจแท้ๆแต่ทำไมไม่สามารถบังคับจิตใจตนเองได้ ลูกธนูนะลูกนะคะก็ไม่มีชีวิตจิตใจ แต่สามารถใช้ไฟลนแล้วดัดให้ตรงได้ส่วนมนุษย์มีจิตใจแต่ทำไมไม่สามารถดัดนิสัยของตนให้เป็นคนตรงได้ ไม้ก็เหมือนกัน ไม้ก็ไม่มีชีวิตจิตใจ แต่ยังสามารถตกแต่งให้มีรูปร่างอย่างที่ต้องการได้ แต่ทำไมคน จึงฝึกจิตใจให้มีคุณธรรมไม่ได้ เมื่อสามเณรบัณฑิตได้ฟังเช่นนั้นแล้ว จึงขออนุญาตพระสารีบุตร เมื่อกลับมาถึงกุฏิแล้ว สามเณรบัณฑิตจึงกลับไปนั่งฝึกสมาธินะลูกภาพนี้นะลูกนะคะภาพนี้คือสามเณรบัณฑิตนั่งฝึกสมาธินะลูกจนรู้ธรรมสำเร็จเป็นพระอรหันต์นะลูกเมื่อบวชได้แค่แปดวันเท่านั้นนะลูกนี่คือประวัติของสามเณรบัณฑิตนะลูกที่นักเรียนควรนำเป็นแบบอย่างที่ดีนะลูกเรามาดูคุณธรรมนะลูกที่เป็นแบบอย่างที่ดีของสามเณรบัณฑิตกันนะลูก คุณธรรมที่ควรถือเป็นแบบอย่างที่ดีนะลูกก็คือสามเณรบัณฑิตเป็นผู้ที่ช่างสังเกตนะลูกสิ่งต่างๆรอบตัวแล้วนำมาคิดไตร่ตรองจนเกิดปัญญานะลูกและเป็นผู้ที่มุ่งมั่นเรื่องการศึกษาใส่ใจต่อการศึกษาตลอดเวลานะลูกนักเรียนก็เหมือนกันนะลูกนักเรียนอยู่ในวัยเรียนก็ควรจะต้องศึกษาหาความรู้ใช่ไหมลูกด้วยความขยันและตั้งใจนะลูกเช่นเดียวกับสามเณรบัณฑิตนะลูกนี่คือประวัติของสามเณรบัณฑิตนะลูกที่นักเรียนสามารถนำมาเป็นแบบอย่างที่ดีในการดำเนินชีวิตนะลูกนะคะเป็นยังไงบ้างลูกนะคะนักเรียนก็ได้เรียนไปแล้วลูกเกี่ยวกับสามเณรบัณฑิตนะลูกเรามาทำแบบฝึกหัดกันต่อเลยนะลูก นักเรียนหยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาเลยนะลูกนะคะเล่มสีเหลืองนะลูกแบบฝึกหัดนะลูกนะคะแล้วนักเรียนเปิดไปที่หน้าสิบสามลูกนะคะนักเรียนเปิดไปที่หน้าสิบสามเลยนะลูกเดี๋ยวเราจะมาทำแบบฝึกหัดกันนะลูก หน้าที่สิบสามนะลูกแบบฝึกหัดที่หนึ่งนะลูกพุทธสาวกสามเณรบัณฑิตมาดูข้อที่หนึ่งให้นักเรียนเขียนเครื่องหมายถูกหน้าข้อที่กล่าวนะลูกเกี่ยวกับประวัติของสามเณรบัณฑิตได้ถูกต้องและเขียนเครื่องหมายกากบาทนะลูกหน้าข้อความที่ไม่ถูกต้องนะลูกมาดู หนึ่งจุดหนึ่ง พระสารีบุตรเป็นผู้บรรพชาให้สามเณรบัณฑิตถูกหรือผิดลูก พระสารีบุตรเป็นผู้บรรพชาก็คือบวชให้สามเณรบัณฑิตนะลูกผิดหรือถูกคะข้อนี้ถูกต้องนะลูกพระสารีบุตรเนี่ยลูกเป็นผู้ที่บวชให้สามเณรบัณฑิตนะลูก มาดู หนึ่งจุดสอง ลูก บัณฑิตเป็นชื่อที่บิดาเป็นผู้ตั้งให้ใช่ไหมลูก บัณฑิตเป็นชื่อที่บิดาเป็นผู้ตั้งให้ใช่ไหมลูก ไม่ใช่นะลูก บัณฑิตเนี่ยนะลูกนะคะมารดาเป็นคนตั้งชื่อให้นะลูกนะคะ หนึ่งจุดสาม บัณฑิตได้บวชเป็นพระเมื่ออายุเจ็ดปีใช่ไหมลูก บัณฑิตได้บวชเป็นพระเมื่ออายุเจ็ดปีใช่ไหมคะ ไม่ใช่นะลูกบัณฑิตบวชเป็นเณรนะลูกนะคะ หนึ่งจุดสี่ ตระกูลของบัณฑิตเป็นตระกูลอุปถากของพระสารีบุตรใช่ไหมลูกเป็นตระกูลที่เลื่อมใส นะคะในพระพุทธศาสนาใช่ไหมลูก ใช่ค่ะข้อนี้ถูกต้อง หนึ่งจุดห้า สามเณรบัณฑิตบรรลุเป็นพระอรหันต์เมื่อบวชได้แปดวันใช่ไหมลูกนะคะลองดูสิขออนุญาตพระสารีบุตรกลับกุฏิก่อนนะลูกจนบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์เมื่อบวชได้แปดวันข้อนี้ถูกต้องลูกนะคะเรามาทำแบบฝึกหัดกันต่อนะลูก ข้อที่สองนะลูกสามเณรบัณฑิตเป็นแบบอย่างที่ดีในเรื่องใดนะลูกให้นักเรียนเขียนเครื่องหมายถูกนะลูกลงไปในวงกลมหน้าข้อความที่ถูกต้องนะลูก แล้วเขียนเครื่องหมายกากบาทหน้าข้อความที่ไม่ถูกต้องนะลูกแล้วตอบคำถามนะลูกมาดูนะลูกแบบอย่างที่ดีของสามเณรบัณฑิตนะลูกข้อไหนเป็นแบบอย่างที่ดีให้นักเรียนติ๊กถูกไปนะลูกถ้าข้อไหนไม่ใช่ให้นักเรียนติ๊กกากบาทนะลูกมาดูกรมที่หนึ่ง ช่างสังเกตใช่แบบอย่างที่ดีของสามเณรบัณฑิตไหมลูก ใช่ไหมคะสามเณรบัณฑิตเป็นคนช่างสังเกตใช่ไหมลูกใช่ค่ะนักเรียนติ๊กถูกลงไปเลยนะลูกกรมที่สองนะลูก ตั้งใจฝึกฝนตนเองเป็นแบบอย่างที่ดีไหมลูก ใช่ไหมลูก ใช่ค่ะ นักเรียนติ๊กถูกลงไปเลยนะลูก กลมที่สามนะลูกนะคะ มีความเมตตากรุณาต่อผู้อื่นใช่ไหมลูก ไม่ใช่นะลูก กากบาทนะลูก ข้อที่สี่นะลูก สอนทาสให้ฉลาดใช่ไหมลูก ไม่ใช่นะคะ กากบาทไปเลยนะลูก เรามาทำแบบฝึกหัดหน้าที่สิบสี่กันนะลูก สองจุดหนึ่ง นักเรียนรู้สึกอย่างไรจากการปฏิบัติของสามเณรบัณฑิตนะลูก แล้วให้นักเรียนเขียนเครื่องหมายถูกลงไปในดาว หน้าข้อความนะลูกที่ตรงกับความรู้สึกนะลูก ดาวที่หนึ่ง ชื่นชมการปฏิบัติใช่ไหมลูก ดาวที่สอง เฉยเฉย ดาวที่สาม ไม่ชอบการปฏิบัติ ข้อไหนถูกต้องลูก ตรงกับความรู้สึกนะลูกนะคะ ดาวที่หนึ่งลูก ชื่นชมการปฏิบัติ สองจุดสอง ลูก นักเรียนจะนำแบบอย่างที่ดีของสามเณรบัณฑิตไปปฏิบัติในชีวิตประจำวันได้อย่างไรลูก ลองคิดสิลูกนะคะ นักเรียนจะนำแบบอย่างที่ดีของสามเณรบัณฑิตไปปฏิบัติในชีวิตประจำวันได้อย่างไรลูกนะคะ ได้โดยการตั้งใจเรียนหนังสือนะลูก และฝึกเป็นคนช่างสังเกตนะลูก เหมือนสามเณรบัณฑิตนะคะ มาดู สองจุดสาม นะลูกนะคะ การนำแบบอย่างที่ดีของสามเณรบัณฑิตไปปฏิบัตินะลูก สอดคล้องกับคุณธรรม จริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ข้อใดนะลูก ดาวที่หนึ่ง ซื่อสัตย์สุจริต ดาวที่สอง ใฝ่เรียนรู้ ดาวที่สาม อยู่อย่างพอเพียง ข้อไหนลูกนะคะ เป็นแบบอย่างที่ดีลูกของสามเณรบัณฑิต ให้สอดคล้องกับคุณธรรม จริยธรรมลูกข้อไหนคะ ข้อไหนลูกดาวไหน ดาวที่สองลูก ใฝ่เรียนรู้นะลูก มาทำแบบฝึกหัดกันต่อเลยนะลูก นะคะ มาดูนะลูกข้างล่างนะลูกนะ ให้นักเรียนเขียนเครื่องหมายถูกนะลูก ลงไปในวงกลม หน้าคำตอบที่สรุปนะลูก ความรู้เรื่องพุทธสาวกสามเณรบัณฑิตได้ถูกต้อง ที่นักเรียนเรียนไปนะลูก คุณครูก็เล่าประวัติของสามเณรบัณฑิตให้นักเรียนฟังแล้วนะลูก ข้อไหนสรุปได้ถูกต้องนะลูก ดูกลมที่หนึ่งนะลูก สามเณรบัณฑิตเป็นผู้ที่รู้จักสังเกตสิ่งต่างๆรอบตัว การนำแบบอย่างที่ดีของสามเณรบัณฑิตมาปฏิบัติจะทำให้ประสบความสำเร็จในการศึกษาเล่าเรียนใช่ไหมลูก กรมที่สอง สามเณรบัณฑิตเป็นผู้ที่มีความสามารถในการแสดงธรรม การนำแบบอย่างที่ดีของสามเณรบัณฑิตมาปฏิบัติจะทำให้เป็นที่เคารพนับถือของบุคคลอื่น นักเรียนคิดว่ากรมไหนสรุปถูกต้องลูก เกี่ยวกับสามเณรบัณฑิตลูก กรมหนึ่งหรือกรมสองคะ กรมไหนคะ กรมหนึ่งถูกต้องลูกนะ สามเณรบัณฑิตนะลูกเป็นผู้ที่ช่างสังเกตนะลูก สิ่งต่างๆรอบตัวนะลูกเห็นไหม ดูรูปภาพประกอบไปด้วยก็ได้นะลูกนะ สังเกตสิ่งต่างๆรอบตัวนะลูก แล้วก็นำแบบอย่างที่ดีของสามเณรบัณฑิตนะลูก มาปฏิบัตินะลูก จะประสบความสำเร็จในการศึกษาเล่าเรียนนะลูก นี่คือประวัติของสามเณรบัณฑิตนะลูกนะ นักเรียนนำแบบอย่างที่ดีของสามเณรบัณฑิตมาใช้ในชีวิตประจำวันได้นะลูกนะคะ ก่อนที่คุณครูจะจบนะลูกนะคะ การเรียนการสอนในวันนี้นะลูกนะคะ เรื่องพุทธสาวกนะคะ ประวัติของสามเณรบัณฑิตนะลูก คุณครูก็อยากให้นักเรียนทบทวนเหมือนเดิมลูกนะคะ จะได้ไม่ลืมนะลูกนะคะ ทบทวนบทเรียนทุกครั้งเลยนะลูกที่คุณครูสอนนะลูกนะ นักเรียนจะได้เข้าใจในเนื้อหามากยิ่งขึ้นนะลูกนะ วันนี้คุณครูขอจบเพียงแค่นี้นะลูกนะ พบกันใหม่นะลูกนะคะ ในคลิปหน้านะลูก สวัสดีค่ะ